ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้ว ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เราก็อยู่ที่ถ้ำนี้ ซึ่งมันก็ผ่านมาเป็นเวลา 6 วัน หรือ 7 วันก็ไม่รู้ที่ จาก part ที่แล้ว คือพอจบคลิปปุ๊บ ผมไม่ได้เล่นต่อนะครับ คือผมกดออกจากเกมแล้วก็ไปเล่น Dead by ต่อเลยนะ ไม่เล่นนอกรอบเลยสักวันนะ ก็ คือจะให้ยังไงเดียถ้าตอบแบบดีๆ ก็ถ้าตอบแบบ เอาแบบให้มันดูดีนะ ก็คือ ทุกคนจะได้เห็นความพัฒนาแบบเรียลไทม์แบบไม่ต้องเห็นว่าเราฟาร์มนอกรอบอะไรแบบนี้ไง <laughs> แต่ถ้าแบบตอบแบบความเป็นจริงก็คือผมขี้เกียจเล่นนั่นเองนะครับ คือผมเป็นคนที่ขี้เกียจฟาร์มของเกมพวกนี้มาก มันเป็นตั้งแต่ผมเล่นตั้งแต่ที่ผมติด Minecraft ผมก็เกลียดการฟาร์มของแบบนี้เป็น นิสัยส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ มันไม่สนุกเลยนะการฟาร์มของสำหรับผมสำหรับคนอื่นอาจจะสนุกก็ได้นะ แต่สำหรับผมแม่งแบบเป็นอะไรที่เกลียดมากๆเลย เอาเวลาไปนั่งเล่นเกมที่ตัวเองรัก แต่ก็ด่าด้วยดีกว่านะครับ ก็คือ Dead by <coughs> โอ้ มีถ่านตกหล่นอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นด้วยแต่ไม่เก็บหรอก ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่า <coughs> ถ้าคลิปนี้มีเสียงไอบ่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ คือ ผมเป็นหวัดนะ ผมตื่นมาแล้วผม live stream แล้วผมก็เป็นหวัดไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะนะ อยู่ดีๆอยากจะเป็นก็เป็นเหรอ <laughs> อยากจะเป็นหวัดก็เป็นอะไรแบบนี้เหรอ มันก็เกินไปเปล่าฮัลโหล ไอ้มีวัวหนึ่งตัวว่ะตรงนี้ ตายซะ โอ้ยตอนนี้เนื้อเรามีเยอะมากเลยนะ เราจะฆ่ามันทำไมวะ ผมว่านะ เราควรจะ สำรวจสิ่งต่างๆในเหมืองนี้ก่อน เอาไหม เฮ้ย มีพ่อมด พ่อมด เฮ้ย เฮ้ย น้ำยาพิษนะ น้ำยาพิษ เฮ้ย น้ำยาพิษ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <coughs> ตัดไม้ก่อนดีกว่า มันอยู่ไหนอะ เอ้า หายไปแล้ว What the fuck อะไรวะ มันไปไหนอะ ไม่รู้ ช่างมันตัดไม้ก่อน <laughs> ก็ผมได้ปรับใหม่แล้วนะครับ คือเสียงเกมจะดังหน่อยนะ เพราะว่า <coughs> ผมปรับให้เสียงมันเป็น track เดียวนะครับ ปกติเวลาอัดคลิปเนี่ย ผมจะปรับเป็น2 track ไง แต่อันนี้ผมเปลี่ยนโปรแกรมอัดคลิปนะ จากโปรแกรม Action เปลี่ยนเป็น OBS นะครับ ที่จริงก็ไม่ใช่ OBS หรอก เป็น Streamlabs นะ ผมเอามาอัดคลิปนะครับ เพื่ออะไรนะ เพื่อให้คลิปมันลื่น ใช่ ถ้าผมใช้ action ภาพมันจะดูไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่สร้างบ้านไหม part นี้ ไม่ต้องไปลงเหมืองหรอกหาที่อยู่ซุกหัวนอนก่อนดีกว่า ผมว่า คือตอนนั้นเรามาจากทางนู้นปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราต้องไปทางนี้ เราต้องไปทางนี้ครับ <coughs> หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าเราก็น่าจะต้องไปทางนี้นะ เพราะว่าเหมืองมันอยู่ทางนี้ หรือเปล่าวะ หรืออะไร หรือเราไปจากทางนี้วะ ไม่รู้ดิ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน มันถือว่านานไหมวะ เป็นอาทิตย์เลยนะ คลิปล่าสุดของ Minecraft ก็เป็นคลิปล่าสุดของพวกช่องนี่หว่า ก็ เฮ้ย มีหมาด้วย แต่ไม่มีกระดูกอะขอโทษทีนะ โอ้ เรวินอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจไหมทุกคน เอ้ย มันไม่ใช่เรวินดิตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรวะ มันเป็นเหมืองหลุมอะหลุมอุกกาบาตเหรอ หรือว่าหลุมโกคูสู้กับเบจิต้าแล้วมันแบบระเบิด มันดูวังเวงจังเลยฮะ ข้างล่างเนี้ย มันดูวังเวงว่ะ
Hello.
เฮ้ย โอ้ย โอ้ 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 เกือบแตก <laughs> โอ้ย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 อย่า อย่า อย่า ขอโทษ โอ้ย โอ้ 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 อย่า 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 อย่านะเว้ย โอ้ย เกือบแตก เกือบตัวแตกแล้ว หาพื้นที่ดีกว่า เราไปหาพื้นที่ดีกว่า <coughs> พื้นที่ที่ผมอยากได้ ไม่รู้ว่า part นี้จะเจอหรือเปล่า อาจจะเป็นแบบเอาชีวิตรอดที่เราเดินทางอย่างเดียวไง ไม่มีบ้านเหรอ อันนั้นจะอุบาทเกินไปหรือเปล่า คนไร้บ้าน <laughs> โอ้โห นี่ไม่คิดกะจะให้แบบมีที่ซุกหัวนอนให้คุณเลยเหรอ เกินไปเปล่าฮัลโหล โอ้ย เฮ้ย เป็นทะเลแล้ว มันเป็นทะเลแล้ว มันเป็นเกาะเหรอ มันเป็นเกาะแถวเนี้ย แย่ละ <laughs> แย่แล้วเว้ย <laughs> โอ้ แย่แล้วนะ แบบนี้แย่แล้วนะ เริ่มไม่ดีแล้วนะ โอ้ ที่เป็นเกาะ โอ้โห เขาสุดเลย เป็นเทพเจ้าสุดเลยกู ก็ต้องออกเรือไปแกนไลน์แล้วสินะ ไปกันเถอะ เราไปแกนไลน์กันเถอะทุกคน <laughs> FOV อาจจะมองกว้างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมปรับไว้เยอะนะ มันถนัดสำหรับผมนะครับ FOV อ่ะ ก็ใครที่มึนหัวก็ขออภัยด้วยนะครับผม บางคนเขาไม่ชินกับ FOV แบบนี้ผมปรับไว้ 90 เนี่ยครับ เพราะผมถนัดแบบนี้นะ ใครที่มึนหัวขออภัยด้วยนะครับผม คือถ้าผมเล่นแบบธรรมดานี่ผมเล่นไม่ได้แน่นอน มันจะขัดใจผมอย่างมากเลย โอ้ย ไม่มี เฮ้ย เกาะใหม่ ทำไมหิมะเยอะจังวะ เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย ฮัลโหล มึงบ้าปะเนี่ย จะเป็นเกาะอย่างเดียวเหรอ เป็นเกาะก็ได้แต่เอาเป็นแบบพื้นที่ประเทศภูมิประเทศแบบใหญ่ๆหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้โห <laughs> โอ้พระเจ้า อะไรกันครับเนี่ย ขึ้นแป๊บ โอ้โห แม่งเป็นภูเขาอีก ไอ้ห่าเอ้ย เอ้ย เปรต โอ้โห ทำไมมีแต่ภูมิประเทศแบบนี้ไม่มีแบบที่ผมต้องการเลยวะ โอ้โห อาหารเยอะอยู่ กำลังจะพูดอาหารจะหมด ไอ้ห่า โอ้โห ภูเขาอีกแล้ว อะไรวะน่ะ ข้างบนนั้นน่ะ แมปไม่โหลดเหรอ ฮะ ไอ้จริงดิ <laughs> จริงดิ ฮัลโหล โอ้โห อะไรวะน่า Minecraft เกมดี เฮ้ยเฮ้ย เสียงซอมบี้น้อย baby ซอมบี้ เสียงมันอยู่ใต้เนี้ย หวาดระแวง แวงระหวาด โอ้โห มึง generate โลกได้เหี้ยมากเลย Minecraft เอ้ย ไม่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 คำหยาบ คำหยาบ อ๋อ อันนี้ก็เป็นป่าไม้สีดำอ่ะเขาเรียกไม้อะไรวะ ลืมแล้วอ่ะ โอ้ย จะมีที่ไม้โอ๊กแบบโล่งๆให้ไหม เออ อยากจะได้มากๆ อยากจะได้ป่าแบบนั้นมากๆ ขอร้องละ ขอร้องล่ะ โอ้โห หมาเต็มไปหมดเลย ให้เนื้อได้ไหมอ่ะ ให้เนื้อแล้วมันจะแบบ โอ้โหห่าเอ้ย เอาเนื้อกูไปเฟียนหนึ่งอีก โอ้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 เบอร์รี่ เบอร์รี่ เก็บเบอร์รี่ไปแล้วกัน เอาเบอร์รี่ เบอร์ช่วยเบอร์รี่ไปปลูกได้นะครับผม แล้วมันแบบพอโตแล้วมันจะมี damage ด้วยนะ เออ มันจะเป็นแบบอะไรที่สมบูรณ์แบบ <coughs> หรือเปล่าวะ แต่ตอนนี้ที่ผมต้องการเนี่ย คือ กูต้องการได้ป่าโอ๊กโล่งๆอ่ะเขาเรียกป่าอะไรวะ forest อะไรวะจำไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ป่า มันเป็น biome ไม้โอ๊กอ่ะ แล้วมันจะเป็นที่โล่งๆอ่ะ มันเหมาะกับการสร้างบ้านมาก แต่ตอนนี้กูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย มีแต่ไม้ดำทั้งหมด แล้วก็หมาอีก โอ้โห มึงออกลูกออกหลานเยอะจังวะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ฮัลโหล แย่ละ ถ้าเรายังไม่เจอแล้วก็ <laughs> บ้านเราอาจจะไม่มีก็ได้นะ ตอนนี้ผมเดินมาไกลจากจุดเกิดมาก ถ้าผมตายแล้วก็น่าจะฮาน่าดูเลยไม่ฮาดิกูเนี่ย เสียน้ำตาเศร้าโศกเสียใจ เฮ้ย โอ้ อยากได้แมปดีๆแบบเขาบ้าง แต่ไม่เคยจะได้แม้แต่ครั้งเดียว ขอโทษนะเจ้าแกะ แต่ขอฆ่าหน่อยละกันนะ โอ้ย แกะอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหวัง มีหวัง มีหวัง เฮ้ย เจอป่านี้เหรอ แป๊บหนึ่งนะ ฆ่าก่อน โอ้ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ย อยากจะด่าเป็นภาษาไอ้แดง โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้าไง เฮ้ย ฝันเป็นจริงแล้ว ชัยโย ว้าว ฝันเป็นจริง แต่ก่อนอื่นต้องราตรีสวัสดิ์ เอ้า กูยังนอนไม่ได้เหรอ ก็เดินไปอีกแล้วกัน นี่ไง ป่าที่ผมต้องการ โอ้ แต่ทำไมมันดู โง่อย่าง <laughs> มันดูโง่อย่างนั้นเนี่ย มันดูไม่เรียบ มันไม่เป็นลานกว้าง มันเป็นแบบชั้นอะโอ้ย เฮ้ย หมู่บ้าน NPC เฮ้ย เราปักหลักอยู่ฝั่งนี้ละกัน มีไม้โอ๊ก มีโอ้ ว้าว สุดยอดไปเลย นอนก่อน เดี๋ยวซอมบี้มาชิบหายพอดี โอเค ทุบให้หมด ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่3เหรอ วันที่3ของ Minecraft เอ้ย NPC สวัสดีครับ สวัสดี อาจจะเจอของดีก็เป็นได้ มันกระโดดเตียง เย่เย่เย่โยโย่ ให้มันเล่นไปนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ฟิสิกส์ <laughs> ฟิสิกส์ โอ้ พระเจ้า ฟิสิกส์ ฮ่อ ฮ่อ สวัสดี ฮ่อ มีอะไรอีกไหม เอาให้ไปปักเขาทำไมอะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้ แย่ละ มีกล่องให้ขโมยไหมครับ ไม่มี มึงมีอะไรบ้างเนี่ย NPC โอ้ ขนมปัง แอปเปิล แล้วก็ทอง มีอะไรอีกไหมอะ มีแค่นี้จริงเหรอ เฮ้ย ไม่จริงนะ มึงบ้านแค่นี้เหรอ NPC จริงดิ โอ้โห แย่ละ เอ้ย แต่เราทำฟาร์มได้อยู่ ฟาร์ม NPC ไม่รู้ว่ามันปรับใหม่หรือยังอะ ว่ามันยังทำได้แบบที่ผม เคยทำอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเขาปรับหรือยังนะ แต่ผมว่าเราน่าจะต้องปักหลักหาบ้านแล้วล่ะ เพราะถ้าเราไม่หาบ้านแล้วก็เราคงชิบหายวายวอดแน่ๆเลยล่ะ บ้านเราควรอยู่ตรงไหนเดนะ อยู่แถวๆตรงนี้หรือว่าตรงโน้นเด แต่อนาคตเราต้องทำให้แบบ ทุกอย่างมันเท่าเทียมอ่ะ <laughs> เราควรต้องเสียบล็อก ดินไปจำนวนมาก ทลายเนินตรงนี้เพื่อเอามาต่อให้มันเรียบเรียบ เฮ้ยข้างหน้ามันเรียบเรียบเหรอ ว้าวสุดยอดไปเลย โอ้ยเหี้ยโคตรโล่งเลย <laughs> โล่งเหมือนอนาคตบางคนเลย โอ้ ไอ้ตรงนี้ได้อยู่นะ โอ้ทำไมของมันเยอะจังวะ ของแม่งโคตรเยอะเลย สร้างบ้านตรงไหนตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมก็สร้างบ้านไม่เก่งหรอก แต่ว่าถ้าเราสร้างตรงนี้ เราก็ต้องเดินไกลอะดิ แล้วเป็นคุยอะไรกูเดินได้ <laughs> วางบล็อก แล้วก็กล่อง ใส่อุปกรณ์นี่ใส่ให้หมด ปึ๊บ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  <coughs> โอเค เอาไม้มาเราจะสร้างบ้านกันนะครับ นี่แล้วก็เอานี่มา แล้วก็เอาเตาเผามาปึ๊บ วางสิ วาง แล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ชึบฟับฟับฟับฟึบฟับรับโชคนี่โอเค สร้างบ้านแต่ก่อนอื่นต้องตัดไม้ก่อน <laughs> กูจะเล่นใหญ่เกินไปเปล่า ตัดไม้ ตัดสีกูจะตัดไม้ไม่ใช่ตัดดอกไม้ โอเค ตัดไม้ก่อนนะทุกคน ฟาร์มแร่อะไรพวกนี้รอมีบ้านก่อนเราค่อยไป เราไม่รีบ เราเล่นชิวๆเพราะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่สิ้นคิดที่สุดของกูแล้ว นะครับ แม่งไม่มีคอนเทนต์หาอะไรกูว่ามาเล่น Minecraft นี่แหละ มัน ง่ายที่สุดของเกมทุกเกมแล้ว ซึ่ง <coughs> เดี๋ยวผมว่า ผมอยากลองเล่น Home Sweet Home Survival แต่ <laughs> ตอนนี้เงินผมมันเกลี้ยงแล้วนะสิ ไปไหนหมดก็ไปกับ Dead by นั่นแหละ1,000 กว่าบาท <laughs> หมดไปเป็นพันกับเกมนั้น บ้าเอ้ย เกมดี e-sport กูหมดไปเป็นพันเลย <laughs> จุๆไว้นะทุกคน สร้างตรงนี้ดีไหมวะ สร้างไปเหย <laughs> อะไรเนี่ย3แล้วเหรอ เอ้า ไม่ เดี๋ยว 2 3 4เอาเท่าไหร่ดีอะ1 2 3 4 4เหรอ เอาแบบนี้ไหม เราทำเป็นโครงแล้วก็4 4 4 1 2 3 4 บ้านอะไรของคุณเนี่ย1 2 3 4บ้านอะไรของคุณเนี่ย มันดูปัญญาอ่อนจังวะ ตัดไม้เพิ่มดีกว่า <laughs> คิดไม่ออก ว่าจะทำยังไงดี ตัดไม้ก่อนละกัน ปลูกต้นไม้รักโลก รักขโมยนะ ไม่ใช่รักโลก ไม่ใช่รัก แต่เป็นรัก <laughs> ไอ้ห่ามุกอะไรของกูเนี่ย มันเรียกมุกได้ด้วยเหรอ ช่างมันเถอะ <laughs> ลืมที่ผมพูดไปแล้วกัน มาเดี๋ยวตัดต้นไม้ก่อนละกัน <coughs> เบื่อว่ะ <laughs> แม่งไม่มีอะไรให้ทำจริงๆแล้วเนี่ย กูต้องตัดต้นไม้กี่ต้นเนี่ย บอกรักโลก แต่กูก็ตัดต้นไม้ บ้านอะไรของคุณเนี่ย บ้านมันจะใหญ่เกินไปปะวะ 1 2 3 3 4 1 2 3 4 บ้านอะไรของคุณเนี่ย2 3 4บ้านอะไรของคุณเนี่ย <laughs> เริ่มมั่ว มั่วนี่ว่า นี่มั่ว โคตรมั่วเลย ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้อะไรทั้งนั้นน่ะ ต้องสร้างไปเถอะ บ้านกูทำไมอะ บ้านกูเอง นี่ ไม่เงี้ย แล้วก็เล็งเล็งเล็งดีๆ แล้วก็เหนียวไกล ไม่เงี้ย แล้วก็ไม่เอา มึงไปติดอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย 1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 2 แม่งเลยใช้ไม้โคตรเปลือง บ้านอะไรเนี่ย มันดูโง่ๆวะ มันดูเป็นบ้านโง่ๆอ่ะ มันดูโง่มากเลยบ้านผมอ่ะ โอ้แย่ แย่แล้วบ้านกู <laughs> แย่ละ มาดูเป็นบ้านที่แบบ โง่มากเลยนะทุกคน ดูดิ บ้านอะไรของกูเนี่ย กูสร้างอะไรเนี่ย บอกแล้วกูสร้างบ้านไม่เป็น <laughs> ถึงเวลาเอาชีวิตรอดผมถึงไม่ค่อยอยากจะสร้างบ้านไง เวลาเมื่อก่อนอะ เพราะเวลากูสร้างมันจะออกมาโง่ๆแบบนี้นี่แหละบ้านเนี่ย แม่งเอ้ย วางผิด <laughs> รับไม่ได้วะ <laughs> รับไม่ได้ รับไม่ได้กับบ้าน บ้านแม่งดูโง่มากเลยบอกตรงๆ ปึ๊บ วาง แล้วก็ไปนอน คืนที่4 ปึ๊บ กระโดดแบบ The Matrix เอ้ย 20 นาทีแล้วเหรอ ไวเกิน ไวจัดเลยทุกคน ไวอะไรขนาดนี้ 20 นาทีไวยังอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวต่อบล็อกเสร็จเดี๋ยวจบคลิปละกันนะครับ คลิป 20 นาทีกว่าๆ เกือบ 20 นาทีก็พอละ <laughs> ขี้เกียจ อัดเยอะไม่ดี เสียงมันจะพังนะ นะครับ <coughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้าน อันนี้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ฝาก บอกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเกมในนี้ด้วยนะครับ คือผมไม่ได้เล่นนานแบบตามเวอร์ชันไม่ทันแล้วนะครับ ว่ามันมีเวอร์ชันนี้ด้วยนะ ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผมนะ บ๊ายบายครับ